สวัสดีครับ วันนี้น่าจะวอลลีกวันสุดท้ายหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิด ใช่ อู้เราชนะทุกวันเลยนะครับ โอ้โหมหัศจรรย์ ว้าวเขาตีได้สักกระดาว <laughs> โอเค เราตีต้องได้สัก2ดาวก็เท่แล้วนะ แต่3ดาวควรจะเท่กว่าแต่เราไม่มีวาเดนนะครับ บ้านเขาไม่ได้โหดมากด้วย น่าจะได้อยู่แหละ แต่มีทหารแคนหน่อย ตีเลย ไหวไม่ไหวไม่รู้ 2ดาวมาแน่นอน หรือเปล่าวะ ก็ยังไม่ทันส่องเลยจะตียังไงดีเนี่ย อะไร โอ้มันเป็นซิงเกิลหมดเลยด้วยนะครับ โคตรแย่เลยว่ะ ลำบากแน่นอน ตรงนี้1ตัวไป โคตรโหดโคตรแม่น แล้วก็ให้คิงเดินข้างล่างไป แล้วก็ช่วยคิงไป อย่างนี้ ปายาฟีด ยาบ้า ยาบ้า ไหวไหม ไหวไหม ยังเหลือซิงเกิลอีก1กระบอก ที่ยังต้องเป็นความน่ากังวลของเรา เอ้ย โอเค พัง ถ้าพังก็ร้อยแล้วนะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง สบายๆเลยทีนี้ เอาแล้วยูนิคอร์นอ๋อผมอัพยูนิคอร์นอยู่ป่ะ ยูนิคอร์นก็เลยไม่ขึ้นนะครับ 100ไป เกือบไม่ร้อยอยู่นะ ไม่มีเกือบหรอก ยังไงก็ร้อย ฝีมือระดับจักรวาล บ้านเขาดูเล็กมากเลยนะ งงว่ะ ทำไมบ้านดูเล็กจัง เรียบร้อยนะครับ 3ดาวไปตึงๆ เราโดเนทอะไรได้บ้าง <laughs> ไม่ได้เลย ตรงนี้เราได้เลดเมดัลมานะครับ แต่เรายังอัพอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย อ๋อ มันลืมไปมันแยกออกมาแล้ว เร่ง แกนวาร์เดนแล้วกันนะครับ อัพอะไรไม่ได้เลย แย่จัด กดบูทไป น่าจะอัพอาวุธได้ยัง ยังอีกเหรอ โอ้ เพิ่งได้มาแค่ <laughs> 100 กว่าเองเดี๋ยวมันได้เท่าไหร่อีกเนี่ย โอ้ ได้แค่20 <laughs> ก็จะเก็บถึงนะครับ น่าจะนานน่าดู อันนี้อีก4ชั่วโมงจะรีเซ็ตนะครับ ก็เดี๋ยวรีเซ็ตแล้วก็ซื้อเจ้าโกยอเพิ่มแล้วกัน กลายเป็นแร่เราไม่พอแล้วนั่นเนี่ย จากเฟ้อเฟ้ออะ จากเฟ้อเฟ้อกลายเป็นไม่พอครับ ใช้เร็วมาก เราต้องการอัพอันนี้นะครับ แวมสแตช แล้วก็จะชิวๆเลยนะครับ โอ้ เราสามารถอัพอันนี้ได้ด้วยนะ อันนี้ก็ดีนะครับ <laughs> ยังไม่มีปัญญาอัพหรอก โอเค เราไปปล้นธรรมดากันนะครับ หลังนี้เลย จะไหวไหม น่าจะไหวแหละ ขอแม่นๆ โอ้โห ไม่โดนอะไรเลยหรอน้อง โอ้ย ทำงี้ได้ไงวะ โอ้แล้วโดนเข้าไปดิสกิลอะเต็มเต็มตูดอะ อุ้ยไม่ตายหรอ นี่คือโดนแอร์ไมล์แค่ลูกเดียวเนี่ย โคตรเจ็บ น่าจะ100ไหม เพราะว่าเขาไม่มีป้อมอาวุธอันตรายแล้วอะ ก็เหลือแค่เวลานะครับ ว่าจะเคลียร์ได้เร็วแค่ไหน ตุ้ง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  ตุ้ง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  โอ้เดี๋ยวนะเขาอัพกำแพงเต็มเลยนะโอ้ my god โคตรรวย โคตรโหโคตรรวย ตัดที่ผมนับกำแพงไม่ไปไหนเลย สวยครับ30ถ้วยอ่ะโคตรเยอะอะ อิ่มเลย โอเคครับคลิปวันนี้ก็แค่นี้แหละสั้นๆ